กรรมนั้นหนายังมาส่งผลเอ่ย
แสดงว่ามีกรรมมีบุญแห่งการบำเพ็ญเพียรมาก่อนใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ่ยจิตใจเลยเย็นนั่นแหละนะ สัมผัสได้ด้วยตัวแหละคราจิตใจหนาเหมือนพระสงฆ์องค์เจ้า
และควรจะบวชเมื่อไหร่เลย
ต้องให้โอกาสเขาสิมนุษย์สีนั่นหนายังห่วงอยู่ มีลูกมีเต้าเมียต้องดู ท่านเอ๋ยอย่าพึ่งอุสูยัดให้ไป
อ่าก็ถามดูอนาคตจะได้
ครับมีปัญหาเรื่องนี้นะครับ
มีเข็มเป้าหมายไว้เลยว่า
หมดหมดหนี้หมดหนี้ครับ
จะต้องเป็นเส้นทางนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยพร้อมเลยหรือเปล่าเล่าหนา
อ่าก็ต้องมีเงินก่อนใช่ไหมเตรียมไว้ให้ลูกให้เต้าให้คนที่เกี่ยวข้องเขาได้อยู่กินกัน
กำลังวางแผนสะสางอยู่ครับ
เอ่อให้เขาพร้อมเพรียงกันก่อน
ตอนนี้ถามก่อนค่ะ มีติดเด็กหนาบ้างหรือเปล่าเอ
เค่ยมีเรื่องเกี่ยวกับเด็กน้อยเปล่า
ย
เช่น แท้งเอ่ยแบบเพื่อนแท้งแท้งเอง
มีครับแฟนครับ
แฟนเลยใช่ไหมอ่ามีก็เกี่ยวข้องกันโดยตรงใช่ไหม
ครับ
อ่ามี
กี่คนเล่าท่านเอ๋ย
เท่าที่จำได้
สอง
สองคนอ่า
แล้วกุมารเล่าเอ๋ย
มีเลี้ยงด้วยเปล่า
กุมารนี่ผมไม่ได้รับเองครับ แต่ว่าคนนู้นมาคนนี้มาผมก็
ใครเอามา
มีมีกี่องค์
น่าจะสี่แล้วมั้ง
สี่กุมารสี่กุมารสี่
ใครก็ให้มา
ทั้งหมดมีเท่าไหร่กุมารเท่าที่เห็น
ท่านเอ๋ยรวมเด็กด้วยใช่ไหมเล่า ก็เป็นหกเป็นเจ็ดไงเล่าเขา
ทั้งหมดเจ็ดดวง เด็กสองกุมารห้าก็เหมารวมไปเลย จะต้องการจะส่งให้ไปเกิดหรือเปล่า ต้องการส่งให้เขาไปเกิด ต้องทำไงบ้าง
ดีเลยค่ะ พวกหนูก็อยากไปค่ะ
อ้าว เอาหัวหน้าทีม เธอเป็นลูกแท้ลูกเทียม
ลูกแท้ค่ะ
ลูกแท้กี่คนเอามาเนี่ยลูกเธอ มาดูนี่นี่มาดูหน้ามัน หญิงชาย
เป็นหญิงค่ะ
ผู้หญิงอ้าว
แล้วเป็นไง
แล้วอีกคนนึงอ่ะ
คน
ลูกแท้
ลูกแท้ค่ะ
อีกคนนึงอ่ะ
ก็ผู้หญิงค่ะ
สองคนเลยเหรอ
ค่ะ
สองหญิงลูกเธอโดยตรง
ชายคนหญิงคนค่ะคนคนโตแท้งเจ็ดเดือน
อะไรนะ
คน
ชายคนหญิงคน คนโตแท้งตอนเจ็ดเดือนเขารู้เพศแล้วเป็นเป็นเป็นชายค่ะเป็นชาย
ค่ะ เป็นชายค่ะ
เป็นชาย
ค่ะ
อ้าวทำไมเป็นโผล่มาเป็นหญิงได้ไง
มีผู้หญิงด้วยค่ะตอน
ก็มีหญิงด้วยแล้วก็มีหญิงด้วยค่ะ
มีหญิงกับ
ผู้หญิงสองคน
อ้าวหญิง
หญิง
ผู้หญิงสองคน
เอามากระเทยเดี๋ยวหนูบอก
เอ๊ะน้อง
กระเทยเหรอ
อันนั้นอันนั้นเสียครับคือถ้าเจ็ดเดือนคลอดมานี่น่าจะเรียกเสียนะครับ
เสีย
เอามากระหมายถึงกระเทย
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับคือตอนที่คนโตครับเจ็ดเดือนแล้วเขาคลอดมา
คลอดนะคลอดปกติแต่เสีย
เขาเกิดเกิดมาปกติครับ แล้วก็เสียพอคลอด
ค่ะ
เป็น
คือมา
ปุ๊บ
ผู้ชายใช่ไหม
โตแล้วด้วยออกข้างนอกมาแล้วใช่ไหม
พอออกมาแล้วก็เสียนะครับ
ใช่คลอดค่ะคลอดออก
เป็นชายใช่ไหม
ครับ
ใช่ค่ะ
อันนั้นก็ชายแล้วมันกลายเป็นหญิงได้ไง
เป็นกระเทย
แต่ว่ายังไม่รู้ว่าอาการจริงๆ
ยังยังค่ะ
คือแค่แค่ดูว่าเป็นเพศชายใช่ไหม
ว่าเป็นเพศชายใช่ค่ะ
ครับคนผู้หญิงนี่คือ
ก็แท้งเหมือนกัน
มาแท้งลูกครับ
โอ๊ยจะเถียงกันทำไมยุ่งยากชายหรือหญิงก็ลูกเหมือนกันแหละก็อื้อหือใช่ไหมหลวงตา
เออขอโทษค่ะขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ
อ่าอ่าอ่า
จะหญิงจะชายก็ลูกก็ไม่รักเหมือนกันเหรอก็
รักค่ะ
เหมือนกันนั่นแหละ จะยอมรับเป็นหญิงหน่อยก็ไม่ได้
เออได้ค่ะได้ค่ะ
อ่า อ่า
ใจเขาเป็นหญิงตัวเป็นชาย
กลายเป็นชายใจเป็นหญิงอีกแล้ว
ยอมรับหน่อยก็ไม่ได้
อ่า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 เอาเป็นว่าเขาอยากเป็นหญิง
นะหลวงตา
อืมเขาอยากเป็นผู้หญิง
ใช่ อยากเป็นหญิง เป็นหญิงหรือเป็นชายเนี่ยเขาเป็นคนดีใช่ไหมหลวงตา
อ่าใช่เขาไม่เขาก็ดูสัญลักษณ์ไง สัญลักษณ์เป็นชายแล้วจะไปบอกเป็นหญิงได้ไง
จะได้จะได้อุทิศบุญด้วย
แต่เขาไม่รู้ใจไง
ก็จะได้ไปเกิดเป็นหญิงซะก็จะได้จบเรื่องจะได้ไม่ต้องไปกระเทยในชาตินี้ก็จะได้จบไปเลย ก็เป็นหญิงไปเลยให้มันแบบไม่ต้องไปแปลงเพศ
คนในอะไรเขาเรียกอะไร คนแบบรอบข้างใครมีกระเทยบ้างหรือเปล่า
เยอะครับ
เยอะ
มีเพื่อนมีเพื่อนเป็นกระเทยก็เยอะครับ
แล้ว
เหรออ๋ออ่าก็คือสังคมมีบ้างใช่ไหมถ้าให้ได้เห็นใช่ไหม
แต่บอกนะชีวิตกระเทยนี่มันหลั่นล้าเลยนะหลวงตา มันหลั่นล้าเลยนะ
เพื่อนเพื่อนสนิทก็เป็น
จริงๆนะ
เหรอ
กระเทยหลายคนครับ
อ่า
มันจะคิดจะพูดเนี่ยมันไม่ต้องมีแอปมีแอปเลยมันแบบมันหลั่นล้าน่ะ
เออ เพื่อนสนิทเพื่อนสนิทเขาเป็นกระเทยหลายคนพี่เขาบอก
เหรอ อ๋อนี่มาเลย
มันหลั่นล้ามันมีความสุข จะพูดจะอะไรจะกินจะนั่งจะนอนมันไม่ต้อง
เออ
สบายใช่ไหม
ห่วง
สบาย
อ่านี่เพราะเธออยู่ในวงการนี้อยู่แล้ว
ชอบ
เขาก็เลย
บอกชื่อเลยละกัน
นะ <laughs> บอกมา
จะไม่เหมือนกับเทยทั่วไป
ไม่ต้องแอปอะไรมากมายเอาเลย
ใช่ ปอยเซียน
โอ้ยเซียน
โป้ยเซียนโอ้โหเป็นโป้ยเซียนเลยเว้ยใช้ได้
โอ้ยเซียน
อ้าว
ปอยเซียน
และอีกชายหนึ่งอ่ะ
จะใช่ไหนแล้วก็เป็นหญิงไง
อ๋อหญิง
ไม่เขามีคนเดียวเหรอ
สองค่ะสอง
เขา เขามีลูกสองคน
เข้าใจก็อีกอีกคนหนึ่งไง
คนเป็นหญิง
ผู้หญิงครับ
อีกคนนึงผู้หญิงแท้
อีกคนเป็นหญิงอ่ะอ่ะหญิงอีกคนหนึ่งชื่ออะไรหญิงหญิง
ผู้หญิง
อืม อันเนี้ยนางเรียบร้อยมากไม่ค่อยอยากคุยกับนางหรอกรำคาญนางจุจี้จุกจิก
เหรอ ไม่ทันโลก
ใช่ เรียบร้อยสมชมยังไงไม่รู้
เชื่องช้า อ่าอ่าอ่าชื่ออะไรน้อง
อืม มันชื่อน้ำผึ้งละกัน
น้ำผึ้งอ่าอ่าอ่า
นางจะชมเฉมหวานหวานๆอืม
เหรอ แบบแม่เหรอ
ประมาณนั้นแหละ
ประมาณนั้นเฉิมเหรอ ช้า เหรอ ใช่ป่ะ
ไม่จัดจ้าน
ไม่จัดจ้าน
ไม่ได้ดานใจ
ต้องแซ่บ
ไม่จัดจ้าน
ไม่เหรอเออ
ถ้าถ้าเป็นมาม่าก็ต้องรสต้มยำแซ่บ
เหรออ๋อนี่เสร็จเลย
โป๊ยเซียน
ป้อยเซียนนี่เป็นผู้นำ
เสียงกับน้ำผึ้ง
และอีกสามดวงอ่ะอะไรวะกี่ดวงวะ
กุมารห้า
กุมารห้า
ห้านะ
ห้าอีกห้า
กุมารห้า
เอาเป็นทีมไปเลยดีกว่าไอทีมอะไรวะเนี่ยมัน
ทีมกุมารกิ้งก่าทอง
กิ้งก่าทอง
กิ้งก่าทอง และ
มันน่ะจะไฟกับโป๊ยเซียน
ไม่
เหรอไฟป่ะ
โป๊ยเซียนไม่ยอมหรอกตั้งให้มึงชื่อไอ้
บอกกุมารห้า
แต่แบบใครมาอยู่ก็มา
กิ้งก่าทอง
เหรอ
ได้นะ
กิ้งก่าทองและทีมงาน
พี่ไปรับเขา
ไม่ก็
อ่าตามนี้
ทีมงานกุมาร
ทีมงานกุมารอ่า
ไม่ แต่เขามา
กิ้งก่าทองแต่หลวงตาอย่าดูถูกนะกิ้งก่าทองนี่นะ
มามาอะไรอย่างเงี้ยเขาต้อง
มันเป็นไง
ก็เก่งนะ
ส่วนใหญ่จะมา
เก่งเหรอมีฝีมือ
ส่วนมากไม่ค่อยมีใครเห็นกิ้งก่าเป็นสีทองหรอกแต่
แต่เราไม่
อ๋อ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 
ถ้ากิ้งก่าเป็นสีทองได้นี่คือสุดยอด
แสดงว่ามีมีมีฤทธิ์เดชข้างใน
นี่โป๊ยเซียนนะโป๊ยเซียน
เอาปะอ้าวเหมารวมเลยเจ็ดคนกินอะไร
กุมารห้าชื่อ
ทีมงานไงเขาถามว่ากุมารชื่ออะไร
เอาทีม
เอาเป็นทีมงานเลยเหรอคือว่า
ก็ไอทีมงานไง
อ๋อ
กิ้งก่าทอง
กิ้งก่าทอง
กิ้งก่าทองโอเค
พร้อมคณะอะไรนั่นแหละอ้าว
กิ้งก่าทอง
ห้าดวงอ้าว
ตายแล้วโป๊ยเซียนจะต้องแต่งตัวยังไงเนี่ยหลวงตา
อ่าเพื่อนเขาแต่งตัวยังไงอะจำได้เปล่า
ชุดไทยไม่เอาหรอกมันก็เนี่ยกระเหนียนเกินไปมันดู
ต้องแฟชั่น
เป็นในเนี่ยค่ะกางเกงสั้นก็ได้นะหลวงตาดูมันแบบ
เปรี้ยวหน่อย
อืมอะไรอย่างเงี้ย
เสื้อเอวลอย
ขาดขาดๆหน่อยก็ได้เสื้อแบบเออแบบมัน
สายเดี่ยวเอวลอย
เกงขาดเสื้อเอวลอย
ใช่เสื้อเอวลอยกางเกงเท้าผ้าใบอะ
อันนี้เขาพอรู้ดีใช่ไหม อ่าเดี๋ยวจัดเลย
ร้อยเซียน
โปยเสียน
เออเสื้อ
จัดเลยจัดเลยนี่เขาอยู่ในวงการพอรู้ ว่าจะต้องเป็นสไตล์ไหนยังไงใช่ไหมอ้าวและอีกคนนึงล่ะ
โอ้โหเอากระโปรงให้มันเถอะหลวงตาไอ้น้ำผึ้งเนี่ย ติดโบใหญ่ๆให้มันไปเลย แต่โป๊ยเซียนไม่เอานะบออะ
เหรอ เหรอไม่สอนมันบ้างอะจะต้องเปลี่ยนสไตล์
สอนอะไรมันยังด่าโป๊ยเซียนเลย มึงมันดัดจริตมันบอก
เหรอ
อื้อหือ
เหรอ
นี่ไม่รู้จักของจริง
เหรออ๋อนี่ถ้าอยู่ก็ต้องต้องเมากันเต็มที่
ใช่ แล้วไหนจะทีมไอ้กิ้งก่าทองนี่อีกอะ
เอาเหรออ้าวทีนี้ อาหารอะไรบ้าง
อาหารน่ะหลวงตาจัดบุฟเฟ่ต์เลยนะ กินได้หมดของแซ่บอะจัดเลย
บุฟเฟ่ต์ไปเลย อ่า เอางี้ไปเลี้ยงพระเลยทั้งวัดอะบอกว่าเนี่ยให้เด็กเจ็ดคนเนี่ย ถวายแล้วก็อุทิศให้เขาไปเลย วัดอยู่แถวไหนบ้านอะ
สตรีวิทยาสองครับ
สตรีวิทยาสอง
แล้วมีป่ะล่ะ คือไปเที่ยงก็ได้เขาฉันเพลหรือ
มีครับมีครับ
เอาเอาฉันเพลไปนั่นแล้วก็เอา
ปกปกติก็ไปเลี้ยงเพลพระอยู่บ่อยๆครับ
เอาไปเลี้ยงเพลพระไปเลย บอกว่าเนี่ยในนามของนี่โปยเซียน
โป๊ยเซียน
แต่ทีนี้เรา
โปยเซียนหัวหน้าทีม
อุทิศบุญไม่ถูกแค่นั้นเองครับ
อ่า นั่นแหละไปบอกท่านว่าแล้วก็ทำพิธีให้หน่อย แล้วก็กวน
หลวงตากวดน้ำนะหลวงตา หลวงตาต้องมีนามสกุลด้วยนะ
กวดน้ำ
ค่ะ
นามสกุลพ่อแม่
ค่ะ
สองเด็กนี่แหละอะทั้งหมดเลยแล้วกัน
ค่ะ
หกสิบวันนะหลวงตา
หกสิบวันใครจะบวช
ก็เขาทั้งสองต้องรับผิดชอบ
อ่าคนละสามสิบ
ไม่รู้เขาแล้วแต่เขา แต่เขาต้องรับผิดชอบ
หกสิบวันไปบริหารกันเอง คนเดียวใช่ไหมอ่างั้นก็จบ อ่า ปล่อยสัตว์อะไร
เอ๊ะปล่อยสัตว์เลยเหรอ
เอาดิ
ยังไม่ได้อะไรทาเล็บเลย
อ๋อจะเอายำยาทัน
หรือว่าน้ำหอมก็ยังไม่ได้เลย
เอาเลยนะ
น้ำหอม
น้ำหอมอ่าอ่าอ่าเครื่องแต่งกายก่อน เสื้อผ้าแล้วน้ำหอมมีของใช้อะไรอีก
โทรศัพท์
ฮะ
โทรศัพท์
โทรศัพท์
โทรศัพท์พลาสติก
พลาสติก พลาสติก
พลาสติกเดี๋ยวไปอธิษฐานมันจะเป็น iPhone รุ่น เท่าไหร่วะ ตอนนี้กำลังอะไรวะ
สิบสี่แล้วสิบห้าสิบหกแล้ว
สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดไปเลยนี่คิวโฟนด้วยเนี่ยตามนี้เลย
ร้อยเซียน
ปอยเซียนและทีมงานซื้อโทรศัพท์เจ็ดเครื่องพลาสติกอะเข้าใจป่ะ เด็กเล่นนั่นแหละมันซื้อไปให้เขาไปไม่โทรคุยกันเองอ้าว ปล่อยสัตว์แล้วยัง
ปล่อยสัตว์ยังค่ะ
อ่าปล่อยสัตว์ บอกไป
ปล่อยปลาเยอะๆหน่อยนะหลวงตา
อ่ากี่ตัว
ปลาสิบตัว กบห้าตัวก็ได้
อ่าจดไป
แล้วก็เต่าสักสองตัวก็พอแล้วหลวงตายุ่งยากมากมาย
เออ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 บอกไปบอกไป
วุ่นวายหลวงตาหนูสวดมนต์ไม่เป็นต้องสวดไหมอะ
ส่วนหน่อยดีกว่า จะได้
สวดเหรอ
มันจะได้มีพลัง
ต้องสวดยังไงอะ
มีออร่าเอา
สวดเป็นแรปหรือว่าสวดเป็นจังหวะ หรือว่าสวดยังไง
เป็นแรปเหรอ ไม่เอาแรปเราสวดไปมัน
ไม่เอาแรปแล้วสวดยังไงหลวงตา
อรหังสัมมาตามพระเขาสวดนั่นมันจะเป็นพลังเขา
อืม
เรียกว่าพลังจักรวาล
ตายละ เสียชื่อกระเทยจะสวดได้ไหมเนี่ย
เออแล้วถ้ามันถ้ามีเขาเรียกอะไร ถ้ามีพลังบุญนะ ไปไหนนะ ก็จะมีแต่คนศรัทธา พูดแล้วมีแต่คนเชื่อ มีสติมีปัญญา
อะไม่เป็นไร เดี๋ยวโป๊ยเซียนไปเกิดใหม่ก็เป็นผู้หญิงนะหลวงตา
เออ
อืม
ตามนี้ให้ได้สมความปรารถนา
แต่ก็จะไม่เป็นผู้หญิงเรียบร้อยเหมือนอีน้ำผึ้งหรอกนะ
อาเป็นผู้หญิงพอประมาณคล่องแคล่วว่องไว สติปัญญาแหลมคม
ประมาณนั้นหลวงตา
ร่างกายแข็งแรง ผิวพรรณสวยงาม
ต้องผุดผ่องมีออร่า
ผุดผ่องมีออร่า
สวยงามอย่างเดียวไม่พอต้องมีออร่า
อ่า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 แล้วก็
หลวงตาอย่าแถมอย่าแถมริ้วรอยไปให้โป๊ยเซียนนะ
อะไรนะ
อย่าแถมริ้วรอยไปให้นะ
เอาแบบว่าเนียนนวลแจ๋วเลย
เกิดมาเกิดเกิดมาแก่ก็เป็น
วาจาเพราะพิงไพลี เรียกว่าเพราะ
พอแก่ไปก็เป็นริ้วรอย
เรียกว่าใครฟังแล้วก็ประทับใจตามนี้ หรือไม่หรือไม่เอา
จ้ะ จ้ะ
อ่าจ้าอ่าดีแล้ว ให้มีเสน่ห์ในการพูด
จ้ะ
ตามนี้ เมื่อไหร่
เมื่อไหร่แล้วหลวงตา
เมื่อไหร่อ่าบอกเข้าไป
น่าจะมกราครับ
มกราเจอกันโป้ยเซียนและทีมงาน
หลวงพ่อครับแล้วผมต้องไปที่ไหนก็ได้ใช่ไหมครับ
บวชที่ไหนก็ได้ เคยบวชอยู่แล้วที่ไหนอ่ะ
เอ่ออันนั้นอันตอนนั้นบวชเป็นพระเลยครับ
เออเออนั่นแหละวัดนั่นแหละ
แต่นี้แต่นี้ผมจะไปปฏิบัติที่ศรีสะเกษครับ
ที่ไหน
ศรีสะเกษครับ
จะไปศรีสะเกษ
ศรีสะเกษ ได้เลยตามไปทีม
อ้าวแล้วจะชัวร์ไหมเนี่ยหลวงตาโป๊ยเซียนจะแห้วไหมเนี่ย
ไม่แห้วหรอกเขาไปนี่เขาเป็นพระอยู่แล้ว
หลวงตาต้องบอกเขาตั้งใจนะไม่งั้นโป๊ยเซียนไปไม่ได้สิ
อ่าเดี๋ยวประทับตาไปติดตามไปไปเอาบุญ
ตั้งใจตั้งใจ อุทิศอุทิศบุญทับอ่ะปกติปฏิบัติธรรมอุทิศบุญไปนี่ไม่ไม่ได้รับเลยครับ
ได้รับบ้างว่าบอกความจริง
ไม่ได้หลวงตา เพราะไม่ได้เจาะจงเป็นชื่อโป๊ยเซียน
เออโปยเซียนจาไม่จาหน้าซองถึงโปยเซียน
โป๊ยเซียนแล้วก็อีน้ำผึ้ง
เออ น้ำผึ้งกับโปยเซียนก็เลยแห้วเหรอ
อืม
อ้าว
แล้วก็ไปเลยครับ
เข้าใจอย่างทีนี้
กระจายไป
มีอะไรจะถามอีก
ให้เขาอธิษฐานนะหลวงตา ให้โป๊ยเซียนได้เป็นผู้หญิง ผู้หญิงที่แกร่งเหมือนอย่างที่หลวงตาพูดเป็นคนดีจิตใจดี
แบบแม่ไหม
ไม่เอาแม่เฉ่ำไป
ไม่เอาเหรอ
ไม่เอา
เอาแบบสาวเปรี้ยวสาวแกร่งสาวเก่งใช่ไหมอ่าสาวทันสมัย
จัดจ้าน
จัดจ้าน
ฉลาดเฉลียวอ้าวมีเสน่ห์
มีเสน่ห์
อ่าป้องกันตัวเองได้
ใช่
และจิตใจดีงาม
ใช่
ตามนี้จบ
แต่อย่าอ่อนแอนะหลวงตา
ไม่อ่อนแอ ไม่ร้องไห้ง่าย
ใช่
อ่าดีมาก
แต่ยังว่าบางครั้งก็ร้องไห้บ้างเนาะ
ก็ตามเหตุผล
ใช่
สาธุไปได้แล้วเอาเทวดามามีคำถามต่อ ไปได้โป้ยเซียนและทีมงาน
ผู้หญิงค่ะแต่ผู้หญิง
ไปไหนหลวงตา
ก็มาที่ไหนก็ไปที่
กำลังเมาส์กับหลวงตาสนุกเลย
หลวงพ่อคะกุมกุมารเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงพี่เขาถาม
ไม่
ชุดกุมารยังไม่ได้บอกอะชายหมด
ชายหมดอะใช่ไหม หรือไงมันมีกูมีกูมา
กุมาร
มันมีผู้หญิงด้วยหลวงตา
อ๋อมันเป็นผู้
ก็เป็นทีมไอ้นั่นไงกิ้งก่าทอง
กิ้งก่าทองมีผู้หญิงกี่คนผู้ชายกี่คน
กิ้งกาทอง ใครเป็นหัวหน้าทีม ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชาย
ผู้ชายเป็นหัวหน้าทีม แล้วผู้หญิงกี่คน
ผู้หญิงประมาณสามผู้ชาย
โอ้ผู้หญิงเยอะกว่าเหรอ
ชายสองหญิง
ใช่
เออชายสาไอ
สาม ชายสองหญิงสาม
ชายสองหญิงสามไปจัดเสื้อผ้าเด็กให้พวกเขานั่นแหละตามนี้ อืม อะอาหารการกินก็บุฟเฟ่ไป ตามนี้มันกินทุกอย่างแหละ
เอาจริงๆนะหลวงตา ปู่ที่มีเขี้ยวบอกว่า ให้เรียกว่า เอาบุญให้ว่าเป็นกุมารีกุมารา
เอากุมารีกุมา
กุมารีกุ
กุมาร
ราดีกว่าอย่าไปเอาเลยกิ้งก่ามันน่าเกลียดฟังแล้วทุเรศเอาแบบ
มารา
เหรอแต่เขาชอบกันนะ
ว่า เอาให้มันชื่อดีๆหน่อยมีสิริมงคลหน่อยอ้าวกุมารีกุมารา
กุมารทั้งหลาย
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 คณะกุมารตามนี้ไปได้จบ
โอ้ยเสีย
แต่ว่า
ใช่
พวกเซียนหรือพวกกระเทยก็ชอบนะกิ้งก่าทองนะ
ไม่ดีชื่อไม่เพราะ
อาอาโป้ยเซียนเดี๋ยวมีรสนิยมใหม่แล้วไม่เป็นเกิดแล้วไม่เอาไม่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 เป็นกระเทยแล้วเป็นหญิงแท้เลยจะไปชอบอะไรไอ้พวกไอ้กิ้งก่ากิ้งเกิดอย่าไปยุ่งกับมัน ตามนี้ ไป
ได้จ้ะ
สาธุโชคดี
หนูลาหลวงตานะ
อะ สาธุโชคดี
เนี่ยหลวงตาดูหนูไหว้สวยไหม
เออใช้ได้อะโอเค work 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 อ้าว ขอเชิญท่านเทวดา มีคำถามอะไรต่อ
มีจะถามเรื่องที่ในสมาธิอะครับ ที่ว่ามีผู้หญิง
ในสมาธิ
ผู้หญิงในสมาธิ
นั่งแล้วมีผู้หญิงมาข้างหน้า ท่านเทวดาคิดว่ายังไง
ท่านเอ๋ยถามก่อนได้ไหม ความที่เห็นนั้นตกใจหรือกลัวหรือเปล่าเล่าหรือเจ้านั้นมีความชอบหรืออะไร
ชอบหรือไม่ชอบ
หรือในใจเป็นทุกข์หรือ
เฉยๆครับ
เฉยเฉย
อะไร
เฉยๆก็ไม่ไม่ไม่รังเกียจไม่หวาดกลัว
งั้นถามก่อนเจ้าถามเพื่ออะไร อยากรู้ใจว่าเป็นใครหรืออะไรกันเล่าหนา
อยากอยากอยากรู้ว่าเป็นแล้วทำบุญให้ถูกไหมครับ
อยากรู้ว่าเป็นสหายเป็นคู่เป็นเทวดาเป็นอะไรที่เกี่ยวข้องกัน
งั้นข้าถามก่อนแหละเอ๋ยหญิงนั้นเลยแก่หรือสาวเล่าเอ๋ย
สาวครับ
ยังสาวอยู่เอ อ
ท่านเอ๋ยบอกได้ไหม
บอกได้
นางนั้นไซเคยเป็นเนื้อคู่มา เคยร่วมเชียงคานชายคา นี่แหละหนามาร่วมบุญท่านเอ
อนุโมทนา
๋ย
อดีตชาติ
ไม่โกรธไม่เกลียดแต่สร้างบุญด้วยกันแล เขานั่นแท้ก็ช่ามสร้างบุญหนา
อืม
จึงมาเจอบุญกุศลคา จึงร่วมมาอนุโมทนาเอ๋ย
ไม่ขัดไม่ขวาง ไม่โกรธไม่แค้น ไม่เกลียด ไม่ชัง ไม่อิจฉาริษยา เห็นเป็นบุญก็มาร่วมด้วย
งั้นส่งนางมาหน่อยนะ
เจรจายาวอีก อ้าว
แม่สีดาเอ๋
สีดา
ย
สีดาสีดา
อนุโมทนาสีดาเอ่ยมาร่วมบุญร่วมกุศลกัน
ในสมาในนี้ด้วย
สีดามีอะไรจะรายงานบ้าง
ไม่มีหรอกเจ้าค่ะ
จ้า
แต่เห็นท่านเอ่ยหานี่หนอ องค์ท่านจึงให้มาเอ่ยค่ะแค่มาบอกพี่ขาสาธุกา
อ่า
ร เราเองก็บำเพ็ญเพียรเช่นกัน
อ๋อสีดาก็บำเพ็ญ
เคยพบชาติรักกันแต่เก่าก่อน เคยเป็นสามีภรรยาอย่าแคมคอน แต่ชาติหนอคือให้ห่างพบกันเอ่
ด้วยธรรมะเราจำเป็นจะต้องเดินทางไปสู่หนทางแห่งการพ้นทุกข์
ย
เพราะฉะนั้นเข้าใจทุกอย่างใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะ
ไม่ผูกไม่พัน ไม่อะไรอาวรณ์
ไม่มีผูกไม่มีมัด มีแค่ใจมาร่วมอนุโมทนา
สาธุอ้าวรู้สึก
ต่อไปถ้าเห็นก็อย่ากลัว
นี่คู่เก่า
ต่อไปรู้ตัวแล้วหนาง่างั้นคงไม่มาให้เห็นค่ะแต่ถ้าเห็นก็อย่ากลัวกันนั่นเล
อืม คือไม่ได้มาร้าย
ย
มาอนุโมทนายินดี และก็สีดาก็บำเพ็ญอยู่ด้วยใช่ไหมอ่าถ้าช่วยได้บางอย่างที่ปัดเป่าก็จะช่วย
ไม่หรอกเจ้าค่ะ ไม่ยุ่งเรื่องมนุษย์หรอกหนาเพราะจะบำเพ็ญเพียรภาวนา
ไม่ยุ่งเลยอ่าอ่าอ่าไม่ยุ่งเลย
เพื่อให้ตัวหนาหลุดพ้นไป
เพราะนั้นเรื่องการบำเพ็ญต้องต่อสู้ด้วยตนเองใช่ไหม
ใช่แล้วเจ้าค่ะ ฝากเขาหน่อยหนาท่านเอ๋ย อย่าละเลยการทำดีนั่นแหละท่าน อย่าทิ้งไปสวดมนต์ภาวนากัน ดึงตัวนั้นให้หลุดพ้นไป
ทุกวันนี้ทำอยู่เปล่าทำเต็มที่เปล่า ทุกวันนี้ก็โอเคยังเท่าที่ดู
ไม่โอเค
ไม่โอเค ยังไม่พอใจ
เพราะภารกิจยังเยอะเลยครับ
ต้องแบบไหน
ต้องเข้มสิเจ้าขา
นี่จิตยังอ่อนใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะ
ไม่จริงไม่จัง
เจ้าค่ะ
อ
ยังหวั่นไหว
อย่างนั้นหรือเปล่าก็ต้องทำจิตเป็นพระไปเลย
ใช่เจ้าค่ะ งั้นตามสีดาไม่ทันหนา
สีดา bye bye เลยใช่ไหม
เจ้าค่ะ
คือภาพมันเป็นภาระหนี้สินที่ค้างอยู่อย่างเงี้ยครับเฉพาะ
ติด
พี่ก็อ้างอย่างนี้ทุกทีแล ถ้าพี่แท้คงไม่มาอย่างนี้หนอ ถ้าพี่ตั้งใจไม่รีรอ คงไปแล้วหนอด้วยกันแล
อันนี้พี่เขามัวแต่ชักช้าล่ำลายสีดาไปก่อนเลย
ใช่เจ้าค่ะ สุดแล้วแต่พี่เขาเถิดท่าน
เลือกเอาเอง
สีดานั้นก็ไปแล้วหนา
ไม่เกี่ยวแล้ว
เราละเราวางแล้วแหละครา หากยังยึดหนาก็ไปไม่ได้เอ่
สีดาเขา
ย
บำเพ็ญเพียรไประดับที่เรียกว่าปล่อยวางแล้ว ที่มาดูก็คือเมตตา
เจ้าค่ะ
เท่านั้นเองไม่ได้มาทวงสิทธิ์ ไม่ได้มากีดขวางอะไรทั้งสิ้น
เจ้าค่ะ
นี่น้ำใจของผู้บำเพ็ญเพียรก็จะเป็นแบบนี้
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
เอาละ
วันนี้ดีจังเลยเจ้าค่ะ
จ้า
สีดาได้มากราบท่าน ขอท่านอวยพรสีดาหน่อย
สาธุ
สีดาน้อยไปอยู่แดนสวรรค์ ขอสีดานี้มีสติปัญญากัน ขอสีดานั้นหลุดพ้นจากห้วงแห่งการเวียนว่ายตายเกิดที
สีดาเอ้ยธรรมะใด ๆ ที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ ได้กำจัดกิเลสออกไป ขอให้สีดาได้ทำนั้น ขอให้มีญาณอันสูงส่ง มีสติปัญญาอันแหลมคม สีดามีจิตอันผ่องใส สีดาชนะ กองกิเลสทั้งหลายทั้งปวง สีดาได้เข้าถึงการเป็นอริยบุคคลชั้นสูงสุดเข้าสู่มรรคผลนิพพานโดยเร็วพลันด้วยเถิด
สาธุ
สีดาบรรลุแล้ว สาธุจบตามนี้
อ่าสุรเสียงค่ะ
ขอเชิญท่านเทวดาเมตตาหน่อย
พ่อครับถามเรื่องที่โรงงานทำได้ไหมครับ
อะไรนะ
เรื่องที่โรงงานโรงงานมันสร้างเท่าไหร่ก็ยังไม่สำเร็จสักที
ไม่ได้ยิน
เขาสร้างโรงงานสร้างเท่าไหร่ก็ไม่สำเร็จสักทีเขาเลยอยากจะถามเทวดา
โรงงานโรงงานแบบมันเสีย
ท่านเทวดาอุปสรรคเกิดจากอะไรโรงงานไม่สำเร็จ
ว่าถึง
ผีเด็กไงเล่าท่านเอ๋ย
ผีเด็กอ่ะผีเด็กผีเด็กเจ็ดคน
ส่งเด็กมันไปก่อนเลยถ้ายังไม่ดีเลย
อ่ะเด็กมันไปเล่น
เดี๋ยวค่อยมาหาข้า
อ่าอ่าอ่าไปจัดการเรื่องเด็กไปก่อน สาธุเอา
บอกชื่อนามสกุล
เอาโทษโทษ
สุรเสียงฟางสะอาดค่ะ
ปัญหาคืออะไร?